เป็นดับเป็นดอก
ปิดตาด้วยไอ้เหี้ยเทนดีไม่ได้เทนดี
ตา
หัวงอกยังอยากเทนอีก
ตัวทะลุ
เออแก่งำเหงือกมึงยังอยากเทสดีอีกเหรอไอ้เหี้ย ออกอะไรชิ้นแรกอะฮิว
บัตรพี่
จะตีเดิมมะเนี่ย
บัตรพี่ รอดู first blood เลยไม่เกินจริง first blood จบ
ฮิวออกอะไรออกออกออกอะไรออกออกอะไรชิ้นแรกอะ
เท้า รองเท้าแล้วก็คีย์
เกมนี้พี่ ผมว่าดีสุด
รองเท้าคีทารอนเหรอ
เท้าคีย์แล้วก็เกมนี้หนาไหมเกมนี้ไม่หนาจะออกออกตรงนี้รองเท้าคีย์แล้วก็ออกดูเลือดอเล็กมาหนึ่งแล้วก็ออกตรงนี้
ไอ้เชี่ยสูมันแรงอะไรอะดูดิ
แล้วก็ออกดูเลือดใหญ่
ไอสัตว์เจอหน้าเขาสอง
เหี้ยมันแรงจังมาก กูไม่เล่นกับมึงแล้วไอ้เหี้ย
เรีย Veres
เฮ้ยโดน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 
โดนโดนไปเลสอ่ะ
มึง
โอ้เสียฟิกว่ะ
จะปล่อยมันกดกูอยู่อย่างเงี้ยเหรอวะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย first จริง
เฮ้ย
first blood จริง
ลิเลียเสียฟิกลิเลียเสียฟิก
รอดู first blood เป็นไงล่ะมึง กล้อง
ป่าจะบนนะป่าจะบนนะป่าจะบนป่าจะบน
ถ้าผิดพลาดพี่ ผิดพลาดผิดพลาดผิด
รอดู first blood
พลาดทางเทคนิค ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยพี่ใจเย็นใจเย็น
พลาด ผิดพลาด
หน่อย
ผิดพลาด
ผิดพลาดทางเทคนิคหน่อยใจเย็น
น้อยเหรอ
โดนซูม
ใจเย็น
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
มันฟิกยังพี่มันฟิกยัง
ยังยังยังแต่เจ็บพี่อ่ะ
เรียกฟิกกันดีกว่า
หมายถึงพี่อ่ะเจ็บพี่อ่ะ
อ้าวดึงโดน
โดนมันจะฟิกมาเอาพี่อะดิพี่ว่า
ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ชิบหาย เล่นด้วยละ
อ๋อรองเท้าอะไรดีอ่ะฮิว
พี่ขอมันมันดีพี่เอาดิเอาเลย
ทำซีซีป่ะ
ทีพี่ที
เกมนี้กันเวกันนะ มีอีลินเอ๊ะแต่
สวยพี่
ดีไงก่อนเข้าไปเลย
มาดู
ไปดีกว่า
เฮ้ยเอาออแค่นี้เองเหรอ
ทำไมพี่เห็นบางคนออกกายภาพล้วนเลยอะและแบบไหนมันดีกว่าฮิว
เออมันไม่มีฟิก
แต่ภาพรวม
ไอไอเนี่ยไออีลินอ่ะ
เฮ้ยแล้วเรารักทำไมอ่ะ
อ๋อ เล่นกายภาพล้วนกัน ภาพรวมมันตีแรงกว่า ไอ้นั่น
ทำไมเอลสูมันซูมแรงจังอ่ะ
ไม่ตายเหรอ
โอ้พี่
ตายตายไอคอปอะตาย
ไม่ตาย รอดรอด
รอดนั้นอ่ะ
ลบสอง
ช่วยกู
มาช่วยหน่อยพี่เอามาดิ
จับจับ
เฮ้ยเหี้ยรอด
มาถึงแล้วกูมาถึงแล้วกูมาแล้ว
เอ้ย ยัง
ตายได้ตายอ่ะมันไม่ตายอ่ะ
ฮิวเวลาเล่นคาเฟ่อัพอะไรก่อน
อัพสามก่อนพี่ถ้าเป็นเพื่อเป็นผมอัพสาม
อัพสามเฮียอะไรสัตว์ มันต้องออกคีย์ก่อนใช่ป่ะฮิว
ต่อทีก่อนพี่
แบบแบบแดงชิ้นแรกพี่ถ้าคาเฟ่อะ
เนี่ยมึงกดผนิตแบบเนี้ยคอปเลยโดนลัดฟอสอ่ะ เกิน เฮ้ยประมาทอ่ะมึงอ่ะ
รอดูนะพี่รอดูรอดูเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมค่ายเฮี้ยนี่ดูให้ดู เดี๋ยวผมค่ายเฮี้ยนี่ให้ดู
รอบแรกก็บอกว่าจะมี first blood
มีจริง
ก็
ล่างโดนนะเนี่ย
ก็มีจริงไงพี่ก็ first blood ไงโกหกที่ไหนก็ first blood
ไอ้เหี้ยสู่ไอ้สัตว์แม่นพ่อแม่นแม่มึงนะไอ้ควาย
เดี๋ยวโกหกอยู่ จริงพี่ผมเห็นด้วยนั่นที่อะไรด่ามาเลยพี่
เออ
เร็วเลย
ฮิวฮิวอัพเลยนำมาฮิว
อัพหนึ่ง
อัพ
ไอ้โดน
พี่อัพหนึ่ง
สามไหมพี่ ผมบอกอัพสาม
ไอ้เหี้ยกล้องเลอะเทอะนะไอ้เหี้ยกล้องเลอะเทอะนะ
เฮ้ย
ไม่ได้กระทุ้งว่ะ เลือดมันเด้ง
เฮ้ยมันมันโอ้ ไอชื่อเวเลสยอรับยอย่ำกระหม่อม
ไอ้เหี้ยกล้องทางนั้นผมบอกเลย ผมบอกเลยเหี้ยกล้องทางนั้น
มาว่ะ ดันว่ะ
ไอพี่ ผมบอกแล้ว
มากดดันว่ะ
เนี่ยกูว่าแล้วเหี้ยเวเลสจะรอย่ำกระหม่อมกูจริงๆที่จะตาย
แต่เพื่อนไม่มี
กลับมาแล้วช่วยรับร่างด้วยนะ
รออยู่พี่รออยู่
เวฟรวยด้วยรับเลยรับเลยรับเลย
รอรอรอ
เอา
เจ็บเกินว่ะฮิว
เอายิงไม่โดนเลย
รอดึงมันอยู่เอ้ยไม่ไม่อยากให้มันแค่หยิบจะ
เวเลสอยู่อ่ะ
เอามึงเอาไปเลยมาได้
ไอ้เหี้ยเน็ตไหลตัวหลุด
ฆ่าคนฆ่าคนน้องไม่ต้องรอไม่ต้องรอฆ่าคนฆ่าคน เฮ้ยอ้าววางวอร์ดอย่างนี้เอ้าเอ้าไอ้คอมไม่ยกอ่ะ ไอ้เหี้ยไม่ยกอ่ะเพื่อน
เล็บหลายจ้า
อุ้ยกลางกลางกลางพี่กลาง
เฮ้ยกลาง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 ไอ้กล้องกลางกลางกลาง
กลางกลางกลางกันด้วยกันด้วยเอาเลยเอาเลย
กันด้วยเหี้ยทำไมมึงไม่ลงมาไอ้สัตว์ มาหมดเลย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 
เคลียร์บนอยู่พี่เคลียร์บนอยู่
คุยแล้วไม่มาเคลียร์กลางไม่ว่าไอ้สัตว์โผล่บนด้วย ล่าง
ทำไม
สวยสวยสวย
โผล่สี่ข้างบนโผล่อีกหนึ่ง
หลบล่างโผล่สี่บนโผล่หนึ่งกลาง
เนี่ย ป้อมตีกูป้อมตีก
แล้วแม่งก็ไม่ตีด้วยนะ
เอ้า
ู
ฝั่งนู้นอ่ะ เอาไอ้กล้องดูดิเลือดมันไม่ลดเลยนะอะไรอ่ะ
มันกดฮิวหรือเปล่า
เชื่อใช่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 
มี ทรงนี้น่าจะฝืนตีป้อมทรงทรง
น่าจะน่าจะได้โรมิเจ
มันกดยิงพี่ใช่ใช่ใช่
เวเลสเวเลสเสียล้างเวเลส
มันมันกดยิวมันกดยิงปุ๊บ
เดี๋ยวไม่รู้
เจอเอ็นโซกูจบจบอย่างนี้อย่างนี้จบข่าวครับผมบอกเลย ยังไงยังไงครับเอ็นโซเมโซมเอ็นโซเมโซม
ไม่ส่ง
ไม่สม
เอ็นโซไม่
ตัว
ส่ง
เอโซไม่สมมันบอกไม่สมไม่สม
เอาดีเอาดีเอาดีพี่เอาดีเอาดี
ไปแล้วนะรวยเอารวย
รวยรวยก็โดนทุกคน
เฮ้ยไอ้เหี้ยพูดให้เกียรติกูด้วย
ไม่มาถึงไอ้กล้องอ่ะไอ้กล้องอ่ะ
มันไม่มีรางนะ
กล้องก็ไม่ได้ที่อะไรก็ไม่ได้
รู้แต่
ไอ้
กูยังไม่ตายเลยไอ้เหี้ยอย่าอย่าก็อย่ามาว่าให้กันตรงนี้เดี๋ยวกูเรียกแบงค์มาเคลียร์ก่อน
มาพี่ จริงอะ หมอจริงอะ พี่คอปพี่คอปพี่คอปมานี่ดิ
โอ้ยไอ้เหี้ยนี่ก็
เฮ้ย
แม่นชิบหายเป็นเหี้ยอะไรอะกูเนี่ยไอ้
ยิงโดนพี่เฉย
เอาดิพี่
สัตว์ ป่วยกูไม่เล่นแม่งแล้วไอ้เหี้ย
ก็สอง ให้ลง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 
พี่คอปแม่งที่ผมวะ
เฮ้ยยื้อไว้ได้ล่างยื้อไว้ได้ล่างเวฟยื้อไว้ได้ล่าง
ได้ได้ได้ผมเอาไป
เฮ้ยออกทีออกทีบ้างออกทีบ้างเดี๋ยว
ผมไม่ได้เข้าเรียนแล้ว
สุดขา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 สุด
เฮ้ยพี่คอปปล่อยเดียวพี่
เอ้ยเวเล
เอาดัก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 สวยสวย
ไอ้เหี้ยดูดิเวฟ
ไม่ได้โดนอีกเหรอตรงนั้นอ่ะนะ
เล็บ เวเลพุ่มจุด
มา
เกินไปแล้วไอ้สัตว์เป็นเหี้ยอะไรกับกูอะ
จุดจุดใหญ่แค่ไหนวะ
พุ่มจุดใหญ่
ออกอะไร ออกอะไรต่อดีอะฮิว
เฮ้ยยังไม่ตอบคำถามเลย
ดาบแดงพี่ดาบแดงดาบแดงดาบแดงพี่ดาบแดง
โอ้คำถาม
ยี่กล้องนี่เลอะเทอะนะ
มาเลย
กูอะไรพี่
ยี่กล้องนี่เลอะเทอะนะ
ใหญ่เท่ารูอะไร
จุดอะไร
แบบ
เอา
อะไรนะ
แบบจิต
สูไป
แบบแบบแบบจิตเดียวตายเลยนะพี่
ส่วนติเอาส่วนติเอาส่วนติ
ฮะโอ้เหี้ยคนดวลปากคนโดนกู
อะไรอะฮิว
แต่เออเอออ๋ออันนี้อ๋ออันนี้กรงเล็บกรงเล็บพี่กรงเล็บ
เดียวเดียวดิ สวยสวยสวย
อีฟิตคอเหรอ
เลื้อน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 
ออกออก
โป๊บอะ
โอ้ย
โป๊บอะ
กรงเล็บไว้เกาไอ้นั่นนะพี่
ฮะ
เกาเกาอะไร
เกาตูดพี่เอาไว้เอาไว้เกาตูดพี่ไอ้ ออกนั้น
อืม
เกาสุดเลยไม่
ออกยังไงวะ
ไอ้เหี้ยเน็ตกูไหล
ฮิวจะตาย
เฮ้ยเฮียโป
ไอ้เหี้ยมันแม่นนะเว้ย
ไปไปเรียนติเอาทำทำไมก่อน
ความเน็ตกูไปแล้วว่า ไม่ได้
บนระวังบนระวัง
อุ้ยโอเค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 
เอลซูเอลซูเอลซู
จะพูดมากกับพี่เลยเหรอ
อ่ะ
solo queue เออไอคอมไม่ได้
โอ้หิว
assist ด้วย solo queue จริงดูดิกูฟาร์มหาตังค์ทั้งเกมโดนกดทั้งเกมกูยังไม่รวยเลยเนี่ย แอดแหลม ขออนุญาตแหลม
ก็เดินมาให้เฉย ครับ
เฮ้ย
เซอร์ไพรส์
<laughs>
เฮ้ยมันเอียงบน
เดี๋ยว
ได้ได้ได้มันโดนผมมันโดนผมโดนอย่างเงี้ยผมบอกเลยปุ๊บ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 
พี่ตีมังกรอยู่นะ มันเห็นแล้วรีบมาเร็วรีบมาเร็วมันเห็นแล้ว
เห็นใคร
เปิดเปิดเปิด
หยามันอยู่นี่ หยามันอยู่ไหนวะ
อ๋อมันไม่ได้เห็นแต่ว่าพี่เห็นมันเองเพราะว่าพี่ยิงนกไป
อยู่ไหน
เฮ้ยอุ๊ย
เอ้าตายเลย
หนังกับกูเลยกู
เห็นป่ะพี่ไม่ต้องเห็นเรียกป่าเลยฮิวเวลาพี่ตีมังกรอะแล้วทำไมไอ้เฮียนั่นมันต้องเรียกด้วยวะ
<laughs> เฮ้ยอันนั้นมันพี่
เฮีย มันติดโวยวายอ่ะ
แต่เป็นผมผมก็เรียก
ว้าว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  ว้าวว้าวว้าว
<laughs>
สวยสวยสวย
เอาว้าว
เดี๋ยวเราดูเกมนี้ดิเวฟจบจบเกม damage carry น้อยกว่า roam อ่ะตอนนี้แหละ ตอนนี้แหละ เล่นเป็น offlane แล้วกลัว
ถ้าผมออก damage อะ มีสิทธิ์อยู่เอ้ยปิดยานแล้ววะไม่ได้
ได้ได้ได้ปิดได้ปิดได้ปิดได้มันจะเล่นปะ
โหมันถอยว่ะ
มันมันต้องหิวพี่ดิ
มันถอย
จังหวะนี้จังหวะนี้โซ่อนาคตโอ้โหโซ่อนาคตจริงว่ะ
ไอ้เหี้ย มันไม่ถอยดิ หิวพี่อยู่แล้วพี่เดินแหลมเตอร์ขนาดนี้
แบบโดน
อนาคตไม่มีใครรู้ไง
<laughs> จริงไม่มีใครรู้อนาคตหรอกนี่คำคมก็มาวัยรุ่นคำมี
ครับมีมี ไอรูโซโมโลเด
ความรักก็เหมือนชีโต๊ดอ่ะอุ้ยมันเป็นเฮียอะไรเนี่ยไอ้สัตว์โดนแต่กู
เฮ้ยพี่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 รอดูผมรอดูผมรอดูผม
คำรักก็เหมือนชีโต๊ด
คำโซดก็คือคำ
ความรักก็เหมือนชีโต๊ด ถ้าเธอคำโซดแล้วก็เธอคำเซต ไม่ล็อกเอาฟิกล็อกเอาละมีคนฟิกล็อกนะ
เออ
เฮ้ยกูตาย
เฮียกูโดนยิงรัว
มาแรงจังวะ
กูใครอยู่เฮ้ยกูใครอยู่
ครอบช่วยครอบช่วยครอบช่วย ไอ้เหี้ยเขายืนตีบัฟอยู่
ไอหิวใครอยู่ไอหิวใครอยู่
ครอบครอบจะโชว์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 
นะ
บัฟฟ้าก็เสร็จกูดิ
เขาทำไรวะเขาทำไรอ่ะ
ไม่ออกฟอสการ์ดดี
ล็อกสวยขนาดนั้นอ่ะ
ฟอสการ์ดฟอร์ตี้อ่ะ ไม่
ของกาด
มาตีฟ้าก่อนมาตี
ออกเลย
ล็อกสวยขนาดนั้นทำไม
ฟ้าก่อนเร็วๆ
อามัน
ครอบสอง
ไม่มัน
ทำไม
พัน
ไม่เด้งเหเลือดอ่ะ
ถึงไม่ได้ ไม่เข้าใจอ่ะผมล็อกสวยขนาด
มึงไปดูแข่งนะว่าเขาออกฟอร์สการ์ดไหม
บอสการ์ดฟอร์ตี้
เออ ไปดูแข่งซ้ายเวฟดูแข่งนะ นะ
บอสขาดฟอร์ตี้จริง
แข่งขันเรือยาวอ่ะไปดูนะไปหาดูนะ
โอ้พี่คิวคือเมื่อกี้ผมคือ คือผมล็อกอย่างสวยอ่ะ
ไอ้ที่กล้องฟิกล็อกมึงเห็นไหมครับเมื่อกี้
ล็อกอย่างสวยไม่มีใครตามผมล็อกสวยแล้วอ่ะไม่มีใครตาม
ออกของ
เหี้ยอะไรไอ้สัตว์กระตุกโดนแต่ล็อกไม่โดนฟิกก็ไอ้เหี้ย
ล็อกอย่าง
นูนูเมดโนสองลองจากกูปะ
ๆตาย
เฮ้ยเอาดีไอ้ฮิว
จริง
ๆเดี๋ยวเรา
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ผมผม
เฮียชนะแล้วชนะแล้วกูรวยชนะแล้วชนะแล้วกูเริ่มรวยแล้วมีตังค์แล้ว
ยังไม่ได้เจาะเลยพี่
นี่มัน นี่
ไปกู้หนี้นอกระบบมา
เฮ้ยต้องฟิกดึงเราไหม
เนาะ ถามจริง
เอ้ย Veres ยานอยู่หลังเหรอ
ไอ้เหี้ย แม่มึงตายไปสัตว์
ยานอยู่เปล่าวะตัวก่อน
เหี้ย
แม่งตาย
แม่งยิงโดนแต่กูไอ้หน้าหีเสียงกูหลงเลย
ก็ตาย
ตรงไหนวะ
ไอ้เหี้ยมันยิงโดนแต่พี่จริงๆนะเว้ย ไอ้เหี้ย
เออของชอบเลยของชอบเลย
เสร็จเสร็จไอ้เขาไปเลย
โอ้ นี่ดิ
สิบห้าโวสิบห้าโวจะบอกว่าสิบห้าโวบีคุณบีคุณสิบห้าโวบีคุณ สิบห้าวิบีบูขึ้นสิบห้าโวบีขึ้น
อะไรเพี้ยนเยอะจังบนบนโดนปิด
สิบห้าวีโบขึ้น
ตอนนี้แหละตอนนี้แหละตอนนี้แหละ
บีขึ้นโบขึ้น จะยกออกมาทำเหี้ยอะไรน่ะ
ตอนนี้
ไม่น้องตีตายอ่ะ
จะเกิดที่
ไม่ขา
ดาร์กไหม เอ้ยมังกรไหม
โอ้โห เจ็บชิบหาย โอ้โหมันโดนเปิดแล้ว
เฮ้ยช่วยช่วยน้องช่วยน้องช่วยน้อง
ตาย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 
เขาเขาเขาไหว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 
ผมกำลังไปพี่ผมกำลังไปผมกำลังไป
ไหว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 
ฟิกเอาสู่ฟิก
เร็ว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 
เลือดผมตัดเลือด
อุ้ยแล้วโซ่ไม่เกี่ยวไหลเฮีย
กูจะตายกูจะตาย
ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ปะเลยเหี้ยมาเก็บศพไอ้สัตว์
โอ้
โอ้ยคีบยิงตาย
ไม่ได้ไม่ได้
ต้องตายแล้ววะ
คีบยิง
ช้าเลย
จบจบ
ชนะจริงปะ
คาเฟ่คาเฟ่คาเฟ่จบได้จบได้จบได้
เฮ้ยเหลือไอ้เหี้ยนี่
จบเพจแล้วจบ จบ
จบจบเมตรเมตร
ไอ้เหี้ย
อะไรไม่จบตีบน
เข้าเหมือนกันพี่ร่างเข้าเหมือนกัน
สามทางสามทาง
ไปช่วยน้องตีล่างหน่อย
ผมเข้า ของผม
ตีป้อมตีป้อม <laughs> แล้วได้ด้วย
อ่ะถอยนะ
เกือบเกือบตุย
เอาบูได้อะบูมันขึ้นอ่ะ
ชอบผมชอบชอบ
มาแล้ว
เดี๋ยวพอแดงให้กูแดงให้กูแดงให้กู
นั่นแหละ นั่นแหละ
ตีมังกรได้ปะ
เฮ้ยพี่คอฟพี่คอฟพี่คอฟขอฟ้านะพี่ตัวคือตัวผมใช้ฟ้าว่ะต้องใช้ฟ้าพี่
เอาไปหาพ่อมึงเหรอ เอาไปหาพ่อมึงเหรอกูไม่น่า
ไปไอ้ผมไปไอ้
ไอ้ยี่กองเขาติดปัญญาอ่อนนะเว้ย
เฮ้ยวาวนะพี่ วาวนะ
มาดิมาดัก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 ไอ้กองไปทำล่างไป ไม่ต้องทำแล้วบวกเลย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 รอยเว็บดึงไอ้เว็บดึงไอ้เว็บดึงโดนดูด้วยนะครับวิ่งใส่เลยนะน้องกูโดนอ่ะ
ต่อไอ้เจ๊กู เจ้าไงพี่ ยังไง ยังยังไงครับ
ไปกลับมาตีของก่อนน้องไอ้เวฟไอ้เวฟกลับมาตีของก่อน
บอกเดี๋ยวบอกบวกเดี๋ยวเมื่อกี้
<laughs> เอาของก่อนน้องใจเย็นเด้อ
แอนตี้แอนตี้
ทำอะไรตรงนั้น
มึงไปเลยเอ้ยมาดิเวฟมาดิ
สวยสวยเดี๋ยวนี้
ไหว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 กูยิงฟรีกูยิงฟรี ไอ้ยี่เรียเป็นอะไรอ่ะ
ไอ้ลิเลียมันเมมกู
เฮ้ยพี่ขอปุ๊บยกคนไหนวะ
อ้าว
ยกให้หมาถ่า
โอ้ได้ได้
เหี้ยอะไร
มึงคิดว่ามึงจะรอดป่ะไอ้สัตว์เออ
ได้เล่นได้เล่น เล่น เฮ้ยพี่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 เอาอะเอามันเด้งมันดิ เฮ้ย
เหี้ยอะไรเนี่ย
โคตรเลยสัตว์ ละเลยเกมเหี้ยอะไรวะ
ผมบอกตรง ผมบอกตรงถ้าไม่มีผมอ่ะไม่มีใครชนะตานี้นะถ้ามีผมอ่ะ
ไอเวฟบอกกูกูบอกให้น้องเดินใส่หน่อยน้องกูเดินไซมดเลยอ่ะ
ไม่มีใครชนะตานี้
น้องกูไซมดอ่ะ
บวกให้บวกอะผมก็เดินดิ
ดูดิไอ้เหี้ย carry lane damage น้อยกว่า roam อ่ะเอ้ย ถุยน้อยกว่า offlane อ่ะไอ้เหี้ย
ฮะ
ที่โลอ่ะ
น้อยก็ออกเล่นนะไม่แตก
carry กูที่โลอ่ะ
น้อย
แปลกแปลกน้อยกว่า offlane ก็แปลกดิ carry นะเว้ยไอ้เหี้ย
ใช่ เจอผมแบกตัวเกมก็